สบายดีพี่น้องงดสุขูสู่คนเด้อจ้า วันนี้แม่จี้กับข้าวป่าเหมือนเคยเด้อพี่น้องเอาไปหาอยู่หากินคือเก่า หาได้อีกแล้วพี่น้อง อาชีพบ่ได้เฮ็ดหยังมีในมีหมู่มาหลายคนเด้อมื้อนี้เด้อเบิ่ง
พี่น้องเอ้ยมาหาหน่อไม้
กล้วย
มีมากับสาแตแล้วก็มีมากับดองห้างแน่ <laughs> ดองสองดอกพี่น้องมื้อนี้มีหมู่เด้อมื้อนี้บ่ได้ไปกับหมู่ต้อยเด้อมื้อนี้เด้อมาไกลไกลเด้อมื้อนี้เอารถมอเตอร์ไซค์มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ้ย
หากับปั้นข้าวปั้นน้ำถือข้าวมากินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กินข้าวอยู่ป่าซะก่อนจะค่อยเข้าอันนี้ครูซีบเฮากับมานำกัน คือมอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้อง ได้บ่ได้ติดตามเป็นนแม่จี้เด้อจ้า ได้น้อยได้หลายกะทาเบิ่งถ่ายคลิปเด้อเพราะว่าแม่จีดบ่ได้ถือขากล้องมาเอามือจับแล้วก็สิบ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งปานใดเด้อตอนหาก็เพราะว่า มันสิบ่มีมือจับ นี่จะหา
เราสิปั้นข้าวเราปั้นข้าวก่อน
กินแล้วข้าวฮะก็ปั้นข้าวก็แล้ววะจังข้าว ป้าตอนตอนนั้นก็เมื่อยแล้วข้าวบ่ได้ตกท้องเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ
คนละครึ่ง
กิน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 ข้าวซะก่อนนั่งหาของกินหาได้ข้าวหาจกเอามาปั้นข้าวนะ
มาเลย
ข้าวก็จังข้าวป้าข้าวป้าแล้วกันมันข้าวป้าแล้วมันก็หาตลอดเลยไม่ได้สิได้คืนมาได้ นะพี่น้องพ่อแออยู่เฮือนคือเก่าไข่มุกแป้วเฮียนพี่น้องเอ้ย ติดตามไปนำจีเด้อจ้าอาชีพหาอยู่หากินกับประเภทประมาณนี้จักสิพากันไปหาอีหยังค่ะบ่หาหน่อไม้
หาผักหาหญ้า
เด้อพี่น้องเด้อ ขายขายขายติบข้าวหากินข้าว กินข้าวเด้อพี่น้อง
ลาวเลยลูก
เออขายให้ได้ปิ้งนะคอยซื้อปิ้งนะมา ถ้ากันปั้นข้าวซะก่อนจะข้าวไปหาหรอก เขาในพุ่นแหละหาหน่อไม้ไผ่ใหม่ไผ่ล้นก็เอาได้ยังก็เอาเนาะพี่น้องเนาะพักหญ้าขาคิงนี่ยังเอาหมด <laughs> จะไปหาเห็ดบ่ไปจักป่าเห็ดออกบ่ผักเซ่เฮานี่แท้ได้ว่าป่าเห็ดปีแต่เก่าเฮาไปหาหลดคือว่ามีป่าเห็ด ค่ะเขามาเห็ดโรงงานซีมังใส่ในรถ
เอาก็บ่จับเอา
บ่อันนั้น บ่ บ่ฮู้ฮอดป่าเห็ดบัดนี้มันแปลนหมดเด้อพี่น้อง พากันสิกินข้าวเด้อบัดนี้ หาหน่อไม้เด้อพี่น้องหาหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้แม่จีด โอ้ยหนวดมันก็ก็ก็น้ำเกาะพี่น้องเอ้ย จีดสิถ่ายให้เบิ่งนะจ้า รอบๆนี่มีแต่ก้อนหน่อไม้เด้อนี่เด้อบ่แม่นแนวอื่น ก้อนหน่อไม้ทางนั้นเขาเจ้าจูด หน่อไม้ไผ่ใหม่เด้อพี่น้อง หากมันกระแดกมันแห้ง พ้นบ่ห้ำเด้อพี่น้องเด้อเลยบ่ออกหน่อออกนะก็โอ้ยเกาะเถอะเนาะ หนุ่มก็ต้องหัวกูขานี่แหละ น้ำก็ได้ ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนะพี่น้องเด้อ มาอีกแล้ว แต่ละมื้อแต่ละวันบ่ได้เฮ็ดหยังหาแต่หน่อไม้นี่แหละพี่น้อง นี่ก็คือก้อนหน่อไม้ไผ่ไม้ สุเพิ่นจูดแล้วก็เป็นป่าเป็นดงแล้วนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็คือแหนงมันเด้อพี่น้องเด้อ หนวดมันก็แม่นเนี่ย มีงัวพร้อมเด้อพี่น้องงัวก็หากินหน่อไม้คือคน บางเทื่อก็ญาติกันกับงัวพี่น้องเอ้ยฮะ หน่อไม้ก็ปงน้ำก็บ่ทัน งัวก็กินคนก็หา ปั้นกันอยู่กันกินเด้อพี่น้องในแม่จีดเห็นแหนงหน่อไม้แล้วเด้อจ้า อยู่ในในก็ไปสิแล้วเพิ่นกินบ่ได้แล้วงัวน่ะเหลือให้แม่จีดอยู่จ้ะ นี่คือแหนงหน่อไม้นี่ พี่น้อง เห็นนะฮะ นี่นะให้แม่จีด ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่า งัวก็กลงเก๊กเก๊กกกเก๊กกกเก๊กมาเด้องัวก็ ห้องหากันเบิกวากเบิกวากมันก็สวยแหละอยากน้ำแล้ว ชวนกันลงหนองแล้ว ทางพุ่นก็ห้องกันอยู่เด้อพี่น้องเด้ออย่าหลงกัน มานำกันหลายคนป่านี่มันกว้างเด้อป่า ป่าหน่อไม้ตัวนี้กว้างเด้อพี่น้องเด้อ ต้องได้เอิ้นหากันตลอดคันบ่เอิ้นหากันตลอด อย่าหลงกันเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่เห็นกันเด้อพี่น้อง เอิ้นกันสัญญาณกันอยู่เลยต้องรู้จักจุดอยู่ของไผของมัน มากันสามสี่คนเด้อพี่น้องเด้อ มาคนเดียวแม่จีดบ่หานมาได้ป่าหน่อไม้นี่เองนะ ย่านคือกันเด้อพี่น้อง มันป่าหัว ป่ากว้างป่าหกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่หมูพุงงัวพุงควายกะ อื่นๆอยู่ นี่เห็นแหนงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง นี่ หน่อไม้แม่จีด พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย หาเมื่อเมียน เสียเมื่อผากลูกผากหลาน เมื่อผากอ้นน้อยอ้นไง เอาเมื่อผากปูเป้พร้อม แหนงน้อยแหนงเน็กเอาเมิด ซื้อว่าแหนงหน่อไม้ นะพี่น้องเนาะ เจ้าก็หาข่อยก็หามีแต่ก้อนหน่อไม้เด้อจ้า ป่านี่ป่าหน่อไม้ล้วนล้วน พี่น้อง ติดตามเป็นน้ำแม่จีเด้อพี่น้องเด้อ หนวดข้าวมันไปสิแล้วหน่อไม้ยามนี่นะ พ้นบ่ห้ามขันพ้นห้ามนี่พ้นก็สิออกหลายกว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้พ้นบ่ห้วยให้เพิ่น มันก็แห้งกระแดงไปนี่แหละพี่น้อง เป็นแห้งๆเป็นกระแดงนะจ้า ลายหูลายตากะ ขอโทษขออภัยเด้อ ถ่ายไปนะป่าตามดงไปนี่แหละ ให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี เบิ้ง แล้วก็ติดตามมาถ่ายคลิปเด้อว่าแม่จีดสิได้หน่อยบ่หรือได้หลาย ติดตามบัดปอกบัด เมื่อฮอดบ้านพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยฮอดเฮือนฮอดซานพุ่นแหละ ก็หน่อไม้ งัวก็ไหลก็ตะพึด นี่พี่น้อง แมงหน่อไม้แม่จีดนะ พี่น้อง งัว สวยแล้วเพิ่นก็อยากกินน้ำแล้วก็ไปหาน้องแล้วไปลงใส่ห้วยใส่ห้อง หากินน้ำกินในเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แต่พวก กันอยู่ แยกกันหาเด้อเอิ้นก็หากันอยู่มานำกันกับบ่ได้อยู่ใกล้กันปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นใส่ข่อยข่อยเอิ้นใส่เจ้าอยู่ ติดตามเมื่อ มาเบิ่งบัดบัดถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้หน่อยได้หลาย แม่จีดสิได้เจ้า หาน้ำใหม่อีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อติดตามเป็นอาการจ้า เด้อพี่น้องออกมาแล้วเด้อเด้หน่อไม้มาจีดก็ได้พ่อกินอยู่เด้อจ้า เด้หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้มาจิเจ้ามาเสลยของไผ่ได้หลายได้หน่อยเอามากระตานี่ เจ้านี่ เด้อพี่น้อง แห้งหน่อใหญ่เห็นบ่ เอามีดออกไป
เจ้านี้ทำได้ได้เจ้านี้ได้
นี่แต่หน่อเจ้านี่หาเป็นขนาดเลย เห็นบ่พี่น้องหน่อไม้
เจ้านี้ได้แต่แนงเจ้านี่ฮะ
เด้
เขาก็มาได้โน่นะนี่นะ
เอามาเลยอีนางนี่ใช่
เขียวอยู่ได้
ของอีนางค่ะ
ถ้าโบนะนี่ก็บ่ได้ได้นะ
เอามาแจ้ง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 ป้าโตอันนี้เจ้าหนึ่งอีเด้อนี่เด้อ
เจ้าสุดท้ายเลย
เจ้าหนึ่งพี่น้องเมืองในหน่อไม้นี่ ป้าโตได้แต่หน่อใหญ่ๆปลาหน่อไม้แม่จีดมาเบิ่งเด้อมีแต่หนวด <laughs> อันนี้ของแม่จีดเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าย่าโลกมาให้ไหม
มีแต่หนวดหนวดหนวด
เมื่อยนี่
หนวดหนวดหนวด
มันก็คือทางนี้แหละ
นี่ นี่สวยอาม่าเจ้านี่ สี่คน
นี่ก็นวดมันจ้ะ
เจ้านี่ก็มีแต่หนวดคือเดียวเด้อพี่น้อง
แมว
อ่าคนนี้ก็คือเดียวได้สี่คนโฮมสกันนี่ผู้ที่เต็มกระตา
อืม
สี่คนเด้อพี่น้อง อ่าต้นดิ ป่าหน่อไม้
โอ้ยผมก็ยุ่งซะออกมาแต่ป่าจะดง
ยังอยู่ในป่าเด้อยังอยู่ในป่าเด้อ
ผมยุ่งแล้ว
ยังอยู่ในป่าในเขาคือเก่ายังบ่ได้พากันเมื่อพี่น้องเอ๋ย เออนี่ ทางนี้ <laughs> ปอกหน่อไม้
ทางนี้กำลังกิน
ทางพี่กินน้ำทางพี่
กินน้ำทางนี้ฮะ
ยังไปกินน้ำพี่น้อง เออ
ลายบ่นะกินเลยนะ
น้ำอีนางเด็ตุกไงอ้ายว่าอีนางตุกใหญ่วันแน่มึงมันยังแต่อมเดียวอย่างโคตรและอีนางกะ
กินดุขอโทษ
อาม่าเพื่อตุกใหญ่
กินแต่น้ำอ่ะบ่กินน้ำกินคามป้อม
อ่า เดี๋ยว พากันเมื่อหรือพากันหาต่อพี่น้องเฮา
เออเดี๋ยวหาตบหาบนเขียวนะนะ
อยากไปหาบอนเขียว เสเลยหน่อไม้เอาเอาไปชอมหน่อไม้สิเจ้า หน่อไม้ข่อยอันนี้ ไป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 
แล้วก็เคี้ยวกะคักได้
เด้เสเลยแล้วพี่น้องเด้อ มาฮอนี่ก็ลาเด้อจ้าฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าไม่
ลาไปก่อนเด้อจ้า
จ้า
บ๊ายบายเด้ออันละอันละบ๊ายบายแน่
บาย บายบายเด้
บ๊ายบาย
อพี่น้อง
บ๊ายบายแน่ทางนะ <laughs>
ว่า